ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดศรีสุนันทาบ้านหนองแคนตำบลหนองหลักอำเภอไชยวานได้มีคนร้ายค่ะบุกเข้ามาอุ้มเอาตู้บริจาคภายในศาลาการประเรียนไปในเวลากลางวันแสกๆโดยวงจรปิดของทางวัดค่ะสามารถจับภาพไว้ได้อย่างชัดเจนคนร้ายค่ะเป็นชายอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีภายในมีเงินสดประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทค่ะ โดยพระครูอาทรธรรมนันท์เจ้าอาวาสวัดนะและเป็นเจ้าคณะตำบลหนองหลักค่ะเปิดเผยว่า ช่วงที่คนร้ายเข้ามาก่อเหตุค่ะตนเองได้ไปทำธุระในตัวอำเภอตู้บริจาคที่คนร้ายอุ้มไปนะคะเป็นไม้โบราณอายุเกือบห้าสิบปีเลยทีเดียวค่ะ ในตู้มีเงินบริจาคประมาณ สองถึงสามพัน บาทซึ่งเป็นเงินที่ญาติโยมบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟของทางวัด โดยวัดนี้นะคะถูกคนร้ายขโมยเข้ามาเอาตู้บริจาคครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะคิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันเบื้องต้นตำรวจนะคะได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดพอที่จะรู้ตัวคนร้ายแล้วค่ะซึ่งคิดว่าคงจะเป็นคนที่ติดยาแต่ที่เสียดายก็คือตู้บริจาคไม้เก่าแก่ค่ะที่คนร้ายเอาไปหากคนร้ายดูข่าวอยู่นะคะก็อยากจะให้กลับตัวกลับใจซะค่ะ
มันเอาไปทั้งตู้เหรอ
เอาไปทั้งตู้เลย
เอ้า
มันไม่ได้งัดเอา มันเป็นตู้ไม้
โอ้ตู้
มัน
เป็นตู้ไม้เห็นบอกว่าตู้อันนี้เป็น มาตั้งแต่สมัย
โอ้ย
เป็นยังไงพระอาจารย์
ตั้งแต่พศ ไหนล่ะ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าหน่อย
ตู้บริจาคอันนี้
ตู้บริจาคอันนี้ตู้
มันมันเป็นไม้หรือเป็นอะไรพิเศษ
มันเป็นไม้คล้ายๆ
ครับ
เป็นไม้ เอาตั้งไว้ตรงนี้
อืม
ทุกวันพระจะเอาลงไปตั้งโยมเขาหยอดเหรียญบริจาค
ครับ
มันมา มันมาสำรวจกล้องมันจับได้ มันมาเห็นตู้ตรงนี้มันก็หิ้วลงไปนี่เลย
เอาไปทั้งตู้เลย
เอาไปทั้งตู้เลย
โอ
หิ้ว้ออกประตูนี้ไป ประตูถ้าด้านนี้มันไม่มีกล้อง
อืมอืม
มันไม่มีกล้องจับ ถ้ามันไปทางนี้กล้องจะจับได้มันไปทางนี้กล้องเลยจับไม่ได้
เงินในตู้ประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
ประมาณเกือบ สองพัน หรือ สามพัน ประมาณนี้แหละ
ครับ